โอ้มันสั่งบ่ย่านบักกะโหลเหรอ
ครับป่ามึนครับยังได้สิไปย่านอีหยัง ครับอ๋อ ครับ ครับตั้งกรรมการกำลังลุ่นซอยสปิวดาวรุ่งอยู่ครับ <laughs> ครับ ครับป่าน้อง ครับอ่ะ
หนึ่งจุดแปดครับ
หนึ่งจุดแปดครับหนึ่งจุดแปด ครับเจตาล่วงครับ ไอ้ทีมงานน้องเมยผู้เขียว ฮะ พักปังติ เฮ้ยมาเปลี่ยนชื่อดูเถอะ ครับทางป่านะครับที่ทางไหนเนาะครับ เออไปไปทางปุระทางทิศตะวันตก ครับตอนนี้ครับสปิวดาวรุ่งอุดรกำลัง เย่อป่าคอยคอยมากครับ เพราะว่า ครับ ครับหมายเลขกันเบ็ดสามสองเจ็ดครับ จากทีมงานคนเมืองแพรครับ <laughs> ทีมงานคนเมืองแพรตัวนี้ครับ จะลุ้นเอา หนึ่งจุดห้า นะครับ ครับเมื่อคืนเพิ่นก็เอาเคียงเสียงมาซอยครับเพิ่นมัก เอ่อของเพิ่น เอ่อบ่ต้อง ให้มันตึงตึงจน หำชันดิดๆก็ได้ดอกครับเอาพอดีพองามมวนอยู่คือกันครับ <laughs> อ่า ครับโอ้